สวัสดีค่ะ ดาราก๊อสซิปมาแล้วค่ะ โตโน่โชว์หวานณิชารับปีใหม่ หวานจนนึกว่าวาเลนไทน์ เรียกได้ว่านอกจากจะลงภาพทั้งสองครอบครัวสุดอบอุ่น มีทั้งไปเที่ยวทานอาหารด้วยกันในช่วงวันก่อนส่งท้ายปีเก่า จนวันต้อนรับปีใหม่ ยังจะขยันหยอดรักอีกเช่นเคยสำหรับพระเอกหนุ่มโตโน่ภาคิน คำวิไลศักดิ์และหวานใจสุดสวยณิชาณัฏฐณิชา ดังวัฒนาวณิชที่นับวันเริ่มกระชับความสัมพันธ์มากขึ้น โดยมีภาพหวานๆมาเสิร์ฟให้คนโสดได้อิจฉากันอย่างต่อเนื่องค่ะ ล่าสุดหนุ่มนักร้องเดอะสตาร์รายนี้ได้ทำการโพสต์รูปภาพคู่กับสาวณิชาต้อนรับวันเทศกาลปีใหม่ พร้อมทั้งเขียนแคปชั่นที่เรียกได้ว่าน้ำตาลยังเรียกพี่ ฉันอาจจะพูดไม่หวาน แต่ฉันจริงใจเสมอ ไม่บอกหรอกว่ารักเธอ โปรดดูที่การกระทำ สวัสดีปีใหม่นะครับ คนไทยทุกคน #HappyNewYear 2022 หลังจากนั้นไม่นานนางเอกสาวก็ได้เข้ามาคอมเมนต์รูปภาพของตนเองว่า โอ้ยแกล้งเหรอ ทำไมถึงแต่งรูปสีนี้ แล้วทำไมหน้าณิชาดำแบบนั้น ทางด้านโตโน่จึงตอบกลับไปทันทีว่าให้ดูที่การกระทำครับ ทำให้เหล่าคนบันเทิงและแฟนคลับที่จิ้นคู่นี้อดแซวไม่ได้ ขอขอบคุณภาพจากอินสตาแกรมโมโตโน่29 และแหล่งข่าวจากมุมข่าวค่ะ หากชื่นชอบคลิปนี้ช่วยกดไลค์ กดแชร์ และกดติดตาม เพื่อไม่ให้พลาดรับชมข่าวใหม่ๆจากช่องดาราก๊อสซิปด้วยนะคะ ขอบคุณมากค่ะ